ผมเจอแล้ว
ยิงมัน
ไปปืนแจม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงไม่ได้ก็ถอยยิงไม่ได้
ตายตายตายวายแปดตาย
สวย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 
ก็ถอย
วายแปดตาย
สวยสวยสวย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วออกไปแล้วเห็นยังคุณล้วนมองขวามองขวาคุณล้วนมองขวา
ยิงพร้อมกันยิง ยิงพร้อมกันน่ะตายแน่นอน
ใครยิงใครยิง
ตายสองตายสองตายสองครับ
สวยครับลุงสุด
มันมีสี่ห้าตัวนะลุงระวัง
มาช่วยหน่อยตรงผมเหล็กสองตรง
ตายวายแปดเจมสลิป
สวย
มึงจะเอาเหรอไอสัตว์ตายสองแล้ว
นี่นี่นี่อยู่ริมถนนตัวนึงริมถนนริมถนน
ไอ้เหี้ยโหโชคโชคดีแม่ปืนกูขัดพอดีไอ้สัตว์
เตียง
ตั้งแต่ข้างรถ
ไม่ข้างรถหรอกผมว่าอยู่ในนี่แหละข้างในเลยนี่แหละ
มันมีอยู่ตัวหนึ่งไงวิ่งมาจากทางรถมันอะ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
ยิงหัว
ถอยก่อนก็ได้ถ้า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 กลัวเสียก่อน
ตายไปหนึ่ง
โอ้โหแม่งเสียงโคตรดัง
ยิงแล้วเปลี่ยน
เอเคเลยลุง
ปืนเพียบอะเราเราเรื่องของเรื่องเราไม่ได้ เก็บปืนเลย เก็บไม่ได้ด้วย
เอ้าตายสองไอ้สัตว์มึงเข้าเกมมาเรียบร้อยเลยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้งู
โอเคโอเค
นี่ผมนี่ผมนี่ไม่ใช่ผมผมผมลุงผม
อืมอืม
ผมยิงหน้าประตูเอง
เฮ้ยเหมือนมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ไปไหนแล้ววะ วิ่งไปไหนแล้วหน้าประตูอะเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วละประตูฝั่งนู้นประตูฝั่งนู้น
ผมว่าคุณเจกำลังไปนะ
เจ็บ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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สวย
เจ็บ
หลังต้นไม้
สวยลุงผมวิ่งใส่แล้วผมวิ่งใส่แล้ว
เออ
โดดหย่องหย่องเลยเฮียโดดหย่องหย่องเลย
ลุงยิงผมทำไม
เอ้าเอ้าเอ้าเหรอ
ยิงไม่โดนกูด้วยโอ้โหกำลังจะชาร์จมัน
เอาเหรอเฮีย กูตกใจเลยโดด
โดดย่องยอง
โดดหย่องหย่อง
โดนชมหยอก
เอออยู่อยู่ในป้อมอยู่ในป้อมคุณ
ไหมเห็นไหมเห็นนะ
เห็นละเห็นละละยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
N E N E หกศูนย์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
ยิง ยิงไม่ได้เออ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 มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงผมมันยิงผมมันยิงผมมีคนยิงผม
มันเห็นละมันเห็นละมันเห็นละ
ในบ้านในบ้านในบ้าน
โอ้เอสัตว์เข้าหัวกูเลยแม่งอย่างแม่น
เออมันวิ่งชาร์จมันวิ่งชาร์จฮัลโหลมันวิ่งชาร์จ
ฝั่งไหนฝั่งไหน
นั่นไงตายตายมันมันตายไปไปลุงยิงเรา
หุยเฮียสอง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 
เฮ้ยนั่นใครวิ่งอยู่อ่ะใครวิ่งใครวิ่งยิงยิงลุงสวยสวยสวย
เจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อย
เฮียลูกหมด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 
สวยสวย
เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนวิ่งคอแคกคอแคกอยู่ด้านหลังผมผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรไง
เออ ผมหันไปเห็นชื่อเพื่อนไงเออผมไปเห็นชื่อเพื่อนไงคุณแบงค์เมื่อกี้
ไอ้โดนลูกซองเป่าหัวเลย
ตายตายประตูทางนี้เปิดเพื่อนประตูทางนี้เปิดเพื่อน
รีมูฟ
สวย
รีมูฟลุง
รี
สวยสวย
รีมูฟล็อก
มูฟรีมูฟกดกด
สวยสวย
F
รีมูฟล็อก
ของแป๊บ
เฮ้ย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 
ของจะติดอยู่
เฮ้ยตรงนี้ขึ้นยิง
เก็บเก็บขวานยังเก็บขวานยัง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตรงตรงนี้ขึ้นยิงได้
ยัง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 
ไหนไหน
อ๋อตรงนี้เป็นประตูหลอกมัน
เฮลโหลอุ้ยตายคาบ้านนี่หนูไอ้ตัด
<laughs>
ไม่ไม่ต้องถามดิทำไรทำไรวัยรุ่น
เฮ้ยมันมันกำลังจะขึ้นประภาคารเพื่อน
อืมอืม
จัดลุงจัด
เอานี่ตายสองไอ้หนูโอ้ยเฟรมพอยสี่อ่ะโอ้โหเกิดที่ไหนอะเพื่อนทีเนี้ยเอ้ยดังสารเหลือเกิน
<laughs>
เกลียนปัน
โอ้โห โกงอ่ะโกงอ่ะ